เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดหมอสุดฮิตคัดคอโสดไม่สิงก็มีมากมายก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากมาย อยู่ทุกวัน
ทักษ์ อินดี้ครับผมสวัสดีเป็นเมนูอาหารอยู่บ้าน แบบเต็มรูปแบบครับผมเพิ่งออกจากวัดมาพันได้กินข้าวเช้าอยู่ครับอันนี้เลยบริไทยเห็ดให้เบิ่งครับ ก็สินำเสนอเมนูกันก็สิมีนี่ครับ ต้มปลาคอใหญ่มีเอียนพร้อมครับ ปลาไหล ครับนี่ครับ ม่วง จุคือเก่าแหละครับบ่ได้กินได้มื้อแล้วแล้วก็ตำบักถั่วกับต้มหน่อไม้มีผักขาน้ำจักหน่อย ครับที่ สวัสดีอีกรอบครับสำหรับคนเขามารับชมก็อย่าเพิ่งกดออกครับผมเบิ่งให้มันจบผิดพลาดจังไดอันนี้ มีเสียงรถเข้ามารบกวนขอโทษขออภัยนะครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลยครับอันนี้ มาครับอันนี้นั่งอยู่เลย สวัสดีครับโอ้ยเห็นบ่เนาะได้ก้มหมอได้ครับ เมนูก่อน น่าจะอัพเสียงจักหน่อยครับผม จุครับผมกับดอก ลวกดอกแค่ฝอย มันจะมีคนโทรมาครับผมต่อกันเลยครับ ช่วยเนื้อก่อนโอ้เกี่ยววันของคน ถึงหลายเล็กน้อยครับผม แซ่บคือเก่า จูนี่ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว จุครับผมหลายคนอาจจะกลับสงกรานต์ได้กินจุกันแล้วเนาะแล้วก็เบิ้ง ท้องๆไปก่อนครับเพราะว่าผมมีคลิป หลายมื้อครับผม ปลาไหล มึงปลาไหลครับ โอ้ กินเป็นตัวเลยครับปลาไหล เด้อ ตำบักถั่วผม หน่อไม้ต้มแล้วมันสิมีความหวานครับ ก็เห็นบ่เห็น ต้มบักคอยไง
น้ำปานะกันเอา
ไปมันดื้อ ดื้อ
ตัวนี้แหละคุ้นกว่าหมู เนาะ ตัวนี้คุ้นกว่าหมู น้ำนี่มันไม่ได้นั่งแซ่บ
เอาน้ำใส่ซ้ำข้าวเดี๋ยวลอยลงไปเสียเลยแล้วมาตรงนี้ มุม กล่องบ่ได้เอง นี่ครับ ของปลาผมดอกแค่ฝอยแต่ว่า แถวๆ ในนิคมบางโรงงานก็อาจจะปลูกครับผม คันตื่นสวยว่าได้กินครับคนที่เก็บไปเบิดก่อน หัวไก่ย่างน้ำมันกินข้าวเช้าอยู่ หน่อไม้แซ่บขนาดเลย ต้มหน่อไม้สดครับจะว่า <coughs> ฟานนี่ที่ตั้งอยู่จืดไว้ครับ กินผู้เดียวเขาอยากใส่มือเลยนะครับ ใส่ผู้ใบม่อนกับไอ้ตั้งตา ปกติจุที่เฮ็ดขายเนี่ยชุดละ60 บาทขายที่ร้านแบบนี้ครับผม ก็คือแบบคืออย่างที่ผมเฮ็ดมากินเนี่ยชุดละ60 บาทครับ <coughs> ผู้ใดที่แวะผ่านมากะ กินได้ครับผมนี่ข้าวเหนียวให้กินน้ำข้าวเหนียวขาย นั่งหลังตรงบ่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวจะบ่เห็นแต่นี่ยังเห็นบ่เห็นครับ มันกลมน้องยังไงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น นั่งกินข้าว นั่งกินอีสานครับผม ของหวานแล้วก็กินของคาวครับ บ๊ายบายครับ
จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเอาหัวใจและจะรักกันเรื่อยไป โอ้ในช่องทักษ์ อินดี้